เริ่ม
สวัสดีครับวันนี้พบกับเรา Vanguard บัตเตอร์ไฟครับตึง ก็พบกับเรานะฮะนานๆที เฮียแล้วเริ่มแล้วไป
มึงเริ่มก่อน
พันเลย
เดี๋ยวรอ
เรียนการเจอกันระหว่าง Link Joker และ Shadow Paladin นะฮะสายแม่มด
เพอร์เฟกไลท์
ไป
โนกาตัวเดส
ขีพลัง
โอ้
เฮ้ย
ผ่านเลย
โหปัดปลดเบรกไปแล้ว
ย
กดเบรกไปได้หนึ่ง
ร้อยซึ้งกึ๋ย
คิดล็อก
ไปเลย
โอ้ย
ฮิตล็อก
เท่าไหร่นะ 14
14 เฮ้ยเขาการบิดว่ะเฮ้ย
เออ
ไอ้ยะ
ข้างเข้า
9 ผ่าน
ล็อกป่ะ
ขีพลัง ไม่ล็อกไม่ล็อกล็อกได้เฉพาะแวน
ไม่ล็อกไม่ล็อก
อ๋อเราไม่ใช่พอแบน
ไลท์ หนึ่งนะ วิดแวนกินหนึ่งเปิดเรียกศูนย์ แวนไหม
เซปเปอร์
ให้ไหม
โนกาตัวเด็ด
สกิล
คอร์บาร์หนึ่งเปิดห้า
วัดหนึ่งเปิดห้าหาเกียร์ศูนย์ลงมา
ทับ
ต้องกินด้วยไหมวะ
ทับตัวเริ่ม ไม่ต้องครับผม
ตึ๊ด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  อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเปิดได้เลย
เปิดได้เลยทับได้เลยทับได้เลย
เอาเกสูนเหรอ
สแกน
ใช่
ไม่มี
ไม่มี
โอ้โห
โอ้โห
โชคดีจัง
แต่โคโชดนะฮะยังไม่ได้แตกเด็กเลยนะเล่นเนี่ย
ผ่านเลย
ตัดไม้แจ๊สแตน
ดรอ
ตัว
กักติดไหม
เป็นไอเดียที่น่าสนเป็นไอเดียที่น่าสนใจอยู่
กักสู้อะ
อื
อ้าว
ดุกดุย
14แวน
ม
ฮิตล็อก
ดุกดุยไป
เฮ้ย
วันได
หนึ่งได้
วัดกับแอดโคชดนะฮะเฮ้ยมาแล้ว
เกียร์สาม
โซเดียก
แป๊บหนึ่ง
อุ้ย
ว่าแล้วก็อยากเจอแม่มดกับแม่มด
เฮ้ย
เฮ้ย
พอเฮ้ยไลท์
มาแล้วฮะมาไลฟ์แล้วนะครับ
เอาแม่มดมาด้วย
กินไหมเอ่ย
กินจั่ว
โอเค
เฮ้ยต้องเห็นเกมสู่ฝ่ายตรงข้าม2ใบขึ้นนะ
เออใช่ลืมโทษ
เอาแล้
มีวิเพ
ว
รีเพย์รีเพย์
เล็กน้อย
มันต้องอยู่ในภาพยูเจียนด้วยปะ
no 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 เฮกล่างแค่ขอเห็นเกม
เช็คล่าง
อ๋อโอเคไม่เล่นนานแล้วฮะ
ศูนย์2 ใบ แอดโคชดชาโด ถึงระดับเกือบระดับเซียนนิดหน่อย
ไปเลย
สองขอห้าพอ
12
มือแม่งเย็ดเป็ด
ให้ไหม16
โอ้โห
PG
ทางเซนโนมีได
ปั๊มดอกปั๊มดอก
ใส่สแตนไหมอ่ะ ก็ใส่อยู่แล้วมั้งชาโดว์อะ
เขาเลยจั่ว
ผ่านเลย
วิทอะ
ไว้ดอกโซเดียก
โอ้ย
ล็อกมา
สีคือเมตุ
สิงเมเดอร์ บาร์หนึ่ง
โอเมก้าโรคือเอ้ย
ผมจะอย่างนั้นเลยเหรอโกงจัดเลยนะ
ฮิตโอเมก้าล็อกไงโคตรเฟี้ยวอ่ะ
โอเมก้าตัวไหน
สกิลทิ้งหน้าเหมือนแวน
ตัวเริ่ม ล็อกโอเมก้า
โอเมก้าโรคือ ตี Vanguard ครับ
สองห้า
เข้ามา
คิ
นี่ขี่พลัง
เฮ้ยโอ้โห
โหดจัด
ผ่านเลยครับโอ้ไม่มีเกรดศูนย์ในดรอปด้วย เขาจะเสกตัวเริ่มเราหรือไม่
แป๊บ
โอ้ยแอดโคโชจะเปิดเพลงมาไรเดอร์มากเลยตอนนี้
จังหวะนี้
อืมเขาไอ้นี่เขา
ศูนย์ในดรอปไม่มี
งดงามเลยคารัช
แป๊บหนึ่ง
ดรอปยังไม่ถึงเลยด้วย
เอาไงครับผม เกียร์ศูนย์ฝั่งนู้นไม่พอเขาจะเกียร์ โอ้ฝั่งนู้นไม่ลงเรีย
12
อืม
การ์ด5,000ครับเข้าเลย
ขีพลัง
เอาสิ
ขีพลัง
เอาสิ
โอ้โห
โอ้คินเต้นวอลเต็มเลยเข้าเดินจั่ว
ผ่านเลย
เดี๋ยวล็อกธรรมดาเร็วไล่ครีออสเบรกดากอน
ไอ้ยะ
ข้
ล็อกต่อ
อล็อก
โอ้
ไปเลย 16 Vanguard
มันมีคนมาเล่นซัมมอนเนอร์ไหมเนี่ยพี่
เสียบ6
16
มีเรื่อยๆครับ
แป๊บนึง
อืม
11หนึ่งได้
นี่เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปเล่นนะ
ฮะ
เย็นนี้ไปเล่นที่ยูเนียน
สองได้
อ๋อ
สองได้
พี่ไปเหรอ
สองได้สองได้ความ
สองได้
ไปบ้างครับ
เสี่ยง คีย์บวกแวนโอ
อี โอ้้
ย
ย
ไปเล่นบอร์ดเกมด้วยอ่ะพวกพาอะไรพวกนั้นว่างๆก็ไปนั่งเล่น
16
16ของหมื่น
ไปซื้อของเข้าร้านด้วย
ผ่านเลย
ให้เอ้ยแป๊บนึง
ฮิตโอเมก้าด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ฮิตไม่โอเมก้าผ่านเลย
ให้มื
อ๋อ
อกี่ใบ หลายใบเห็นจะได้ อันนึง
ส่วนสำหรับใครขอไอเกียร์โคนิเคิลกับรอยัลพาลาดินนี่ ส่งตังมานะครับ
ซิกเมด
<laughs> ผ่าน IB
โอนเข้ามาได้
เข้าบัญชีแอดมวยเดสึเลยเอ้ยไม่ใช่
นี่นะบัสสี่เอ้ยซิกเมดเก็บสี่
โอเค
ยากุระเนี่ย ใบนี้ใส่ลืมไปว่า
โอ้
จริง
กุ้งกิ้ง
โอเค
สำหรับไทยก็รอแป๊บนึงนะ02 003นี่แหละเข้ามามันก็มาแหละ
พฤศจิกา เอ้ยไม่ใช่พฤศจิกาพฤษภา 03
เดือนหน้า นี่ของแอดโคชโชดก็จะได้ไอ้นี่แล้วนะ
บัสสองเปิดท็อปห้าเอาเก็บศูนย์ลงมา
เสกตัวหนึ่งปะ
เสกเลย ใช่
เสกตัวไหนอะ
โซดา <coughs> ซื้อเด็กมาหรือว่า
ให้มึงเลือก
แลกมาครับผม
แลกมาใช่ไหม เอาอะไรไปแลก
ทีดีแคนดาวครับ หนึ่งกล่อง
อืม
แล้วก็ไอตัว 3R จำชื่อไม่ได้
เอามาต้องเอามาแต่งเพิ่มเลยพูด
ลงมากินหนึ่งเอาศูนย์มา
ตะโกเหมือนช่วงหลังๆมันจะ
ตัวเนี้ย
เออ
โอ้ย
เด็กเอาง่าย
ไม่มีดอก
ไม่ใช่หรอก
ไม่รู้อะเห็นมันดูดีก็เลยแลกมา
ตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ๋อไม่ใช่เก็บศูนย์โทษ
ลด 5,000ลดหมื่นโอ้โหลด5,000อย่างเดียวโอเค
ลด 5,000 สกิลกิน ลดหมื่น
โอ้ย
แวนยืนอยู่แค่พันเดียว
โนกาโตเดสคีคีตาย
ขีพลัง
โอ
โอ้ยน่าสาเลยแอดโคโชด
้ น่าสั่นเลย
ผ่านเลย
โซบะ3เข้าสกิลคนนี้ก่อนเข้าโซ ล็อก
ล็อก
เทคเกิดพร้อมกันสามารถโซบะ3ได้แล้วจั่ว3ก็จะมีใบหนึ่งที่ล็อกอยู่
ไปหนึ่ง
ยิง2ตัวนี้ จั่ว3 เข้าเดินจั่ว
โอ้โห
โคตรปั๊มมือไอ้สัตว์
เลย ดักโซดีแอค ดีปะวะ ไม่ดีสิ
สุดยอด
ไม่ดีไม่ดี
เอ้ยอะ
อ๋อ
11 van
ให้ไป ขีพลัง16
โห16 van 12,000ได้
โอ้
12,000ได้2ได้ ความเสี่ยง
ดูออก van อุ้ย
ไอ้ยะ ไอ้ ยะ
ดีไม่เข้าผ่าน
เคลโดร
เหี้ย
เฮ้ยอย่างนั้นเขาก็เอ๊
เฮ้ย
ลงมาโซบะหนึ่งดรอป
ขออนุญาตตึ๊ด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 
เอา
ไม่มี
ไม่มีไง
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีให้เล่นเลย
เอาคังเซ็งดูมีได้ไปเลย อนาคตที่สมบูรณ์แบบ
อยู่ได้โว้ย เอ้ย ไม่ได้
ไม่ได้ผม5แดม
ไม่ได้นะครับ
ผ่านเลย
ยิง จั่ว
จั่วไป
เขาเดินจั่ว
เอาให้โซหมดไป มือหนาๆ
มืออย่างเยอะ
โอ้แอดแม่งแอดมุ้ยแม่งก็ไม่ลงมาให้ล็อกเลย
เอ้า ลงทำไมอะ ลงมาก็ล็อกกู ลงทำไมวะ
ทำไมกูไม่ใช่ตัวนี้วะโอ้ย เมาอีกแล้วแอดโคชด16 Vanguard ครับ
แป๊บนึง16ใช่ไหม
โหทำไมแอดโคชดไม่ศักดิ์สิทธิ์กับเด็กนี้เลยวะ
เห็นบ้าบอกแล้วว่า Shadow โหดกว่า
16เดี๋ยว1ได้ อย่าพึ่ง ใจเย็น
รู้สับเด็กอยู่
ไป
มิด
มิด
คีย์บวกข้าง
โอ้
อยู่ได้
อยู่ได้บวกข้าง เริ่มศักดิ์สิทธิ์ละ
หมูจัดไอ้เหี้ย
เลิกตัดสินแล้ว
16ของหมื่น
ไม่มีคีย์เนาะ
No God
17ขอหมื่น2คี
Printable
นี่
ขอหมื่น
มีการฟาร์มดรอปหน้าด้านกันเล็กน้อย
เออ เอางั้นเลย
เยโดพีจีฟอยด้วย
5ใบมิดแล้ว
โอเค
โอเค
ผ่านครับเอ้ย
Draw
มือกาดไม่ได้เลยเว้ย
เออ แย่จัง
มือกาดไม่ได้เลยเว้ย
มีแต่เกียร์สาม
แน่ แอดหล่อ
ซิกเนต ใบฮิว1 ใบ2 ใบ3 ใบคีอีก1 ใบ
ชิบหายแล้วชิบหายแล
โห้ไม่เจอ
ว
trigger นะฮะ
เจ็ดเคแล้วแวนลดมือแถวหน้าบวกหมื่นของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ถ้าคิดกันง่ายๆเนาะ
ยูกะ คิวอย่างเดียว
คิดง่ายๆของฝั่งตรงข้ามนะถ้าเกิดเขาลดมาเหมือนเราฝั่งตรงข้ามบวกพลัง11,000คิดกันง่ายๆขี้เกียจลบ
ลงมาโซบ้าหนึ่ง
แป๊บหนึ่งใจเย็นไอ้หนุ่ม
เสกโลโซ
ไปเลยไอ้หนุ่ม
เตอเดอเตึงเตอเดอเสกตัวไหนอะ
ช่องไหนเอ่ย
มันต้องให้อีกฝ่ายเลือกคู่แข่งเลือก ใช่ปะ
ไม่
ถ้าแวนตึ๊ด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 แต่ค่าคอร์สเลือกช่องเรียของคู่แข่งกูเลือกใช่ไหม
ไม่ เราเลือกช่องเรียนแต่เขาเลือกใบ
เราเลือก แต่เขาเลือก trigger ที่ออกมา
นี่
โอเค
สบายตัวไหนดี
เอาฮิวเลย
ตูโรตริกา ต้องออบอร์ดแล้วล่ะครับแอดมวย แถวหน้าบวกหมื่นทั้งที
แปะ
เย้
ต้องกินหนึ่ง ถึงจะไอ้นี่ ลดแป๊บหนึ่ง
ต้องออบอร์ดต้องออบอร์ดแล้ว
มือไปตรงข้ามกันไม่ไหว
กิน
ลดหมื่น ลดไป 15,000
ลดไป 15,000
ขอข้างละ 15,000ปล่อยก่อนเข้าแวน
หมื่น พีจีมา
ยืน16เท่าไหร่บวกไป10,000ด้วยเป็น30,000
15,000สามตัว
บวกไป15,000คิดง่ายกว่า เป็น20,000 35,000
26 ฮะ
35,000 ไม่มี
35เออใช่35รีเจนอยู่โทษ
ผมยืน6,000 16,000
6,000เลยละ5,000
มามันลบหมื่น
ลบ15,000นี่
ก็ลบ15,000
0 3ตัวนะ
อันนี้มันยืน11,000
เออ
มันก็จะเหลือ1,000เอ๊ะ
เอ้ย
0 3ตัว15,000
ติด ก็บวก15,000ไป
แล้วก็บวก5,000 อีก
หนึ่งสองสาม คือ
ก็เนี่ยยืน16,000อ่ะ
หนึ่งเป็นหมื่นจะติดลบ
เหลือ 1,000
เหลือ
14,000
อ่ะ
ตอนนี้ยืนอยู่1,000
21,000 31,000
31
41,000เท่าไหร่นะ สองได้ปะ
41,000 2ได้
No pass เลย
ยู
โอ
ไม่ได้อีก
้ย
ว้าย
เฮ้ย1 2 4 5 5ได้ดีได้
ห้าได้
เอ้ย
ข้างหมด ข้างหมด
โอ้
เชี่ย
ย
เท่าไหร่ครับ
เอาว่ะ
20,000
20,000ผมยืน1,000
ยืนอยู่ 1,000
ยืน 1,000
น่ารักชิบหาย ผ่านเลย
โอ้
แอดมูไอแอดหล่อไม่น่าสปอยเลยโอ้โหแล้วดูจั่ว
อ้าวมือตกแล้วไม่พอใจขนาดนั้น
เดี๋ยวสิ กำลังหัวร้อนเล็กน้อย
ร้อน
คู่ครบแล้วเนี่ย
จะจวดเทพให้ดูคอยดู
ก็แล้วแต่มือสามใบก็ดูเก็บที่เก็บเข้าไป
เฮ้ย
คีฮิวคู่ ซิกนิต
ชิยูฟู
โอเมกาโรคือ
อันนี้คือเช่ามาเหรอครับ
ยัง
อ๋อยังมั้ง
ซื้อครับไปงานการ์ตูนมาหนัง 10 บาท
อันเนี้ยเรียบร้อย
อ๋อ
ทิ้งหน้าเหมือนโอเมก้า
โคตรจะถูกเลย ไปงานหนังสือเดินเดินซื้อซื้อ หมดเป็นพันกว่าบาท
25แวน
อีใบละเล่ม10 บาท 10 บาท
ขีนเตตัวดิ
เนี่ยเรื่องเนี้ยเออมาเหอะมาเหอะหายากซื้อซื้อมาซื้อซื้อมา
เชี่ย
มิด
มิด
800อ่ะ
800เฉย
มันมีอันนี้กับ
เปิดเช็ค
GTO
ขีพลังข้างเซคันเช็ค
โดนไป 800 อ่ะเดินเดินเจอ IQ IQ ซื้อซื้อไปหมดอีกกี่เล่มก็เอาเอาเอา
ขอหมื่นสองขี
โดนไปอีก
ให้มือ
ผ่านเลย
500 อ่ะไอ้โดนไปอีก 300 กว่าบาท
จั่วเทพปึ๊บ
IQ
หนึ่งใช้เมื่อทำการรีเจียนเนาะ
โดนไปหลายเรื่องเลยหนังสือ
ตีไป22,000เอ้ย20,000เฉยๆน่ารักน่ารัก
เห็น
โนโนพาสดิส
เรื่องเดียวเอาเอา
ชิพลัง
โอ้โหเขาเดินจั่วแล้วล็อกธรรมดา
เออล็อกธรรมดาดีกว่า
ไปพลาดในนี้ด้วยหนังสือภาษาอังกฤษเล่มละ10 บาทเอาพี่เอามา มีหลายเล่มมาน้องเอาพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไลฟ์ใหม่เหรอ
โดนไป21เล่ม เล่มละ10 บาทไม่เป็นไร
ตัวนั้นก็อยู่ยาวนาน ไปเป็นการอวสาน
อยู่อย่างกันจนแก่เฒ่า
อามิโร่ LE
มี
ไปลูก
หมันจัด
25
เข้า
เฮ้ย
เข้า
คีนะ
เออ
ไม่มี
ตัวเนี้ยโกงมากเลยตัวปีศาจ
พลังข้างอยู่ได้
เอ้ย
ที่มันจะตายไปเจ็ดปีอ่ะ
ข้างนี้พลังข้างนี้ขอ 15,000
โอ้โห
ดึงกันไปดึงกันมา
แม่งโซได้ ทำไมสไตล์ก็
15,000ค่านั้นขอเท่าไหร่
เดี๋ยวโซเอง
ขอ 5,000
ขอ 5,000
ตีเองได้
เจอไปช็อกเลย เก่งกว่าสไตล์อีก
ให้ 20,000
แค่นี้ขอ5,000
ลบยอดไปแล้วเมื่อกี้หลอกหลอกหลอก
รู้สึกมันจะเป็นเหมือนจะเป็นอีกเยอะมั้ง่
แน ผ่านเลย
จั่ว
มันจะตี
ดา
เทพปึ๊บ
เข้าแล้วก็สแตม
ไอ้
เฮ้ย
เสกได้อีก
หนึ่งสอง
โคตรโฉด
อ่ะปิดไม่ลงเหรอ
ยังไม่เสกกันเลย
ปิดไม่ลงได้แล้ว
ไม่เกี่ยว
นี่นะสแตนคิ
โอ้โหแอดโคโชชิบหายแล้ว
บาสสองไม่มีบาสเล่น ช่างแม่ง
เสกไม่ได้ เสกโลโซ
อันนี้ยืนไว้กันน่ารักน่ารัก10,000
ส่งได้ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแวน
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ย
ผ่านเลย
อุ้ยข้างตีเปล่าตีเปล่า
หัวร้อนหัวร้อน
ไม่ตีโว้ย
เหลือล็อกธรรมดา
ผมไม่กล้าอีกไหม
ไม่มีแล้วมึงดูมือกูสิ
อ้าวเราหมดแล้วเหรอ
ไอ้หำ
เออย่อ
25แวน
25
25
เมื่อกี้เช็คได้เกรดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แป๊บนึง
แล้วก็มีเกรดศูนย์หนึ่งใบ
เช็คแป๊บหนึ่งใบ
เมื่อกี้ไม่ออกอ่ะอันเนี้ยออกแน่ๆละคีอ่ะ
มาออกมา
คีพลังคีพลัง
เฮ้ย
ห้ามมันข้างฮิวได้ไหม
โอ
หิวไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
้ย
เอ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่หิว
จบไปแล้วนะครับก็เป็นแอดโคโชนะ ชนะแบบคุณวิดไปนิดนึง
โห
เฮียโอ้โหบ้าไปแล้วก็ อันนี้ก็ต้องมีกิจกรรมนะใครครบ50แชร์เอ้ย50ไลค์นะฮะเพจเราก็จะแจกนี่นะ นี่เห็นปะ
จะบัตเบด
เห็นวะ
นี่นะ บัสเตอร์เบดนะฮะ
ไว้ตรงนี้เลย
ผู้หล่อเหลานะฮะ แล้วเดี๋ยวมีรางวัลสัมมนาคุณอีก 2-3 อันเลยนะฮะก็มาร่วมกันนะฮะ
เดี๋ยวจะมาประกาศอีกทีนึงแล้ว
สำนักงาน
เดี๋ยวจะประกาศอีกที
กันว่า ทำอะไรยังไง
ว่าใช่
ก็ปั่นจักรยานทั่วหมู่บ้านนะฮะหาแอดโคชโชเจอที่ไหนก็แจกที่นั่นเลยนะฮะ
<laughs> ก็ยากไปนะ
ก็บอกว่าแอดโคชโชมึงหัวควยมากเลยบอกเอาไปเลยเอาตังค์แถมไป200ด้วย เอามึงให้กูนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณร้าน
อย่าไปฟังอย่าไปฟังแอร์เขาโฉดมากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวประกาศอีกทีครับ
เดี๋ยว
ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการ
สุภาพ สุภาพหน่อยครับคลิปนี้
ร้านหมูกับเกมแล้วสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ